ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สวัสดีครับผมพบกับช่อง DDB-Channel พบกับ ROV วันละตาสองตานะ
พร้อมเติม
อะไรนะ
ก็มาดิครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาดิครับ frame rate จงนิ่ง เน็ตจนดี เพียงพึบพึบเพียงพึบพึบ
Can't be late.
แขนบีเลสมาปุ๊บก็บอกช่วยกันเลย
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
ใจะเย็นในสอง ขอฟาร์ม2 ชั่วโมง ลากมาลากมา
โจมตี ซีเนียร์
เอาเลย เอาเลย เอาคนเดียว
I gotta run. Ah.
ไอ้กาดรัน ต้องให้หยิบเมนนะเนี่ย ไม่ได้หยิบนาน ตาแรกโดยที่สำคัญอ่ะ
Here they come.
โอ้มีทักมีทายจบบนครับ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มตามฉบับของเรา
I must protect everyone I love.
ตามปกติครับ โอ้เพื่อนมันเป็นลุมสกรรมกันเลยเอาเลยเอาไปแฟดทำอะไรวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แฟดฟาร์มอยู่ครับ
How many fingers?
ต้องโทษขื่อเมื่อกี้ขื่อมันไม่ให้เราไปอ่ะ ไม่ให้เราไป
Ah.
พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟ จะเบลอทั้งขี้ไวโอเลต เฮ้ยหยอกหยอกหยอก <laughs> ไม่แน่ เล่นกับน้อง
Hey, over here.
เอ้ยหายละมันล็อกเป้าหมายกู
Here they come.
เอามาเลยพี่แวนเอามาเลย
An enemy has been defeated.
เฮ้ย
I'll give it my all.
ใจเย็นๆค่อยๆฟาร์มก่อน ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Where in the Speed Force?
ตีครับตีครับตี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 ก่อนตีก่อน <laughs> คอมโบคอมโบ ตบมันดีไวโอเลตตบมัน
โจมตี ลิลีนา
แม่งเลย
ฝากดู buff ฟ้าศัตรูที ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ชิบหาย
Enemy has been defeated.
กับบอลไม่รอแล้วนะ โอ้เรียกกูอ่ะ เคลื่อนที่ครับผม
I must protect everyone I love.
I love
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ฟาร์มไปแล้ว เฮ้ยไอสัตว์
skill ultimate
ใครปนบัฟกูวะ
พร้อมแล้ว
อย่าให้รู้ อย่าให้เห็นฉันจะเป็นให้เธอทุกอย่าง
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ก่อนเถอะ
How many fingers?
เดี๋ยวมีหนาว เลนครับเลน
Ah, one cyclone
skill ultimate
เฮ้ยกดผิดโอ้โห
พร้อมแล้ว
แย่ว่ะ กี่มือมันลั่นครับ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า
Get up to speed.
An enemy has been defeated.
Give it my all.
หลบครับหลบไปดิจิมอน ชิบหายเอ้ยไปคนเดียวได้ไงวะฟอเรนมาฟอเรนมา
An ally has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
นี่แน่เป็น ไงอะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
You have defeated an enemy.
คอมโบมั่วชิบหาย <laughs> เน้นปั่นป่วนครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตีไป
นี่
Can't be late.
เล็งมาได้ไงเนี่ย แขนบิลเลต ต่อยแรงต่อยเร็วแฟดแข็งครับ
Here they come.
ฮิบเดงคอม
Where in the Speed Force are we?
skill ultimate ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Ah. Hey, over here.
An ally has been defeated.
เฮ้ย ไฟจะแตกไฟจะแตก อีกนี่นี่ นี่แน่นี่แน่ทะลึ่งเหรออีดอก <laughs> แตกไปซะ อย่า ให้มั่วอย่าให้มั่ว นี่หลบเว้ย ดิจิมอนแทมเมอร์ แฟนกูแฟนกู
skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate พร้อม
I must
หลบครับ
แล้ว
protect everyone I love.
หลบครับ
Get up to speed.
โจมตี ซิล
Your team has destroyed a tower.
ฝากดู buff ฟ้าให้ที skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ย เสียเอ้ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
Hey, over here.
วิ่ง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 พี่ตูนวิ่ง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 
I'll give it my all.
Your team has destroyed a tower. An
skill
Get up to
ally has been
ultimate
speed.
พร้อมแล้วขอโทษด้วย
defeated.
ไม่ต่อเล็กตัดน้อยครับผม
ฝากดูแลป้อมด้วย
นี่แล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เกิดในมาเว้ยกันบ้าน
Hey, over here.
เฮ้ย over here
Here they come. Can't be late.
Dragon has been defeated.
I
กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อยดิโอ้โหตายเลย
How many fingers?
ตีมังกรนะเนี่ย โอ้ย
ฝากดูแลป้อมด้วย ถอย
I must protect everyone I love.
ตายแล้วกู
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Dominating. Double kill.
เออเกือบแตก เกือบแตกเกือบแตก
Double kill.
ขอโทษด้วย
Get up to speed.
An enemy has been defeated.
เป็นไงครับ <laughs> กดหาแสนนี้
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยลิเตอร์เล่นอย่างกับ
Hey,
แครี่แล้วเว้ย
over here.
ใจอะไรเลยนึกว่า เคสเอเวอร์เฮีย
Ah.
ไม่ฟาร์มน้อยไปก่อนครับ
ถอย กำลังไปช่วย skill ultimate พร้อมแล้ว
Ah.
เพิ่ม ทุเรียนว่าไงมันไปฟาร์มในทางนะ บ้านให้
Get up to speed.
Dragon and Slayer have evolved.
I'll give it my all.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
กันเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกำลังไป
Ultimate. Shut down.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่ double kill ครับ double kill ครับ เอ๊ะเห็นจอกเก้าหางดูอย่างเดิมแบบเมื่อกี้นี้
Double kill.
กลับไปกันบ้านก่อน
Here they come.
กำลังไป
อยากกินเนื้อหมาวะ
How many fingers?
ไงดีวะ
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Here they come. Can't be late.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Tower has been destroyed.
carry อยู่ไหนอะ เอา dark อะ
Ah.
โอ้ carry ดันเลนกลาง
Dark Slayer has been defeated.
Give me some of that speed force.
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ปล่อยขึ้นดิเพื่อนปล่อยขึ้น เอ้ยปล่อยผิดทางอีกเวรกรรม
Your tower has been destroyed.
Ah.
มานี่ก็ปล่อยไปแล้วพลาดไปแล้ว ปล่อยพี่อันดีกว่า
Holy Dragon has been defeated.
I must protect everything I love.
skill ultimate พร้อมแล้ว
กันหรือเปล่านะอยู่กันหรือเปล่า ไม่อยู่ไปไหนกันหมดนะไปไหนกันหมด
I'll give it my all.
อี เกือบแล้วมึง เกือบล่วง
Here they come. How many fingers? Let's dial it up.
แตก
Team has destroyed a tower.
แล้วกู
Get up to speed.
An enemy has been defeated.
วิ่งครับวิ่ง วิ่ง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 แบบ
Where in the Speed Force are we?
ตูน เอาตายเฉยเลย มาแล้วจ้าตัวเฮีย
Enemy ultimate.
ขอโทษด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
Can't be late.
แขนบินเล็ก ซีเตอร์กู
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Hey,
เฮ้ย
over here.
ติดคืออย่าข้ามอย่าห้ามอย่าห้าม
กำลังรอเกิด
จะวัดกับคลิปแดง
Ah.
980
Dark Slayer ยังไม่เกิด
Ah.
ใจเย็นใจเย็น ของมันต้องใจเย็น
กำลังไปช่วย
Get up to speed.
ใครวะ
Here they come.
โอ้ยแตกโอ้โหไม่จับแต่แรกแล้วโอ้โห มันลุมมันก่อนเลยฟลอเรนติโน่โอ้โหปล่อยได้ไง
Ah.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Here they come. One cyclone coming right up.
An ally has been defeated.
Get up to speed.
เกือบไม่รอด เกือบซีแล้วกู เอ้ย เกือบล่วงเกือบล่วงเกือบล่วงเกือบมีแต่เขือแล้วเมื่อกี้นี้
กำลังไป
I'll give it my all.
Where in the Speed Force are we?
ไปไปไป ซิลมันไม่ตายเลย เลือดไว้
ถอยเคลียร์คลิปเลน มังกรที
How many can dial it up to 11?
แตกไหมแตกไหม
An enemy has been defeated.
ถอย
แตกไหมแตกไหม แตกไหม
Can't be late. Hey, over here.
ว้าว
Here they come.
Dark Slayer ยัง skill ultimate ยังไม่พร้อม skill ultimate พร้อม
I must protect everyone I love.
เฮ้ยมึงเป็นใครไว้ซิล
แล้ว
เจอกรู
Get up to speed.
กำลังไป
Infinite Slayer has appeared.
เคเลนเคเลน
Prepare for the final battle.
I'll give it my all. Hey, over here.
ไลวเลต
Here they come.
You have defeated an enemy.
How many fingers?
โจมตี
An ally has been defeated.
โอ้ยแตกเฉีย
Your team has defeated ultimate.
โอ้แตกเว้ย
ขอโทษด้วย
กำ
Infinite Slayer has been defeated.
Get up to speed.
ฝากดูแลป้อมด้วย
Ah.
ฝากดูแลป้อมด้วย
เกือบไม่รอด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. Enemy onslaught.
เกือบแย่
Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เอาที่นี่ ทะลึ่งแล้ว
Your tower has been destroyed.
ไปอะไร
ป้อมในของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy. Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Your tower has been destroyed. Enemy ultimate.
อ้าวโอ้โหเหี้ยแพ้ได้ไงวะ <laughs> ตายเละโถ่
Defeat.
The Feed โดนแช่ไปหนึ่งตาครับล่วงไปเลย ผมไม่เคยใช้บัตรกันดาวผมเก่ง